ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมนำเสนอเรื่อง ให้กำลังใจสำหรับคนที่ท้อแท้ เมื่อมีทุกข์หรือพบปัญหาและอุปสรรคในชีวิต หากมีความอดทน เข้มแข็งพอที่จะสามารถเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นเรื่องดี และจะพบกับความสุขของชีวิต ฉะนั้นจึงไม่ควรท้อแท้หมดกำลังใจ หรือล้มเลิกความตั้งใจ ขอให้มีความอดทน มีมานะความพยายาม และต่อสู้ให้ถึงที่สุด ต้นไม้ต้นหญ้า บางเบากว่าชีวิตมนุษย์มากนัก แต่ยังสู้และเบียดเสียดแทรกจากแผ่นดินหินผา แล้วจงต่อสู้กับตนเองเช่นต้นไม้ต้นหญ้าต้นเล็กที่เบียดแทรกออกจากซอกแตกของร่องหิน จงพยายามที่จะอยู่รอดและดิ้นรนเพื่อตนเองเพื่อชีวิตที่ดีกว่า และเพื่อความไม่ทุกข์อันเป็นเป้าหมายของการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข สวัสดีครับ